สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 3 เป็นหน่วยงานสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ มีภารกิจหลักในการบริหารจัดการการศึกษา และสนับสนุนให้ประชากรวัยเรียนทุกคนได้โอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 3 ตั้งอยู่เลขที่ 37 หมู่ 7 ถนนรัตนกิจ ตำบลยะรม อำเภอเบตง จังหวัดยะลา มีเขตพื้นที่บริการการศึกษา 2 อำเภอได้แก่ อำเภอเบตง และอำเภอธารโต มีโรงเรียนในสังกัด 32 โรงเรียน ประกอบด้วย โรงเรียนขนาดเล็ก 11 โรงเรียน โรงเรียนขนาดกลาง 18 โรงเรียน โรงเรียนขนาดใหญ่ 3 โรงเรียน มีนักเรียนทั้งสิ้น 7,589 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 709 คน และบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 3 จำนวน 69 คน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 3 ได้ให้บริการการส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ภายใต้วิสัยทัศน์ องค์กรนวัตกรรมผู้เรียนมีคุณภาพ สู่สังคมแห่งความสุข ภายใต้การขับเคลื่อนของผู้บริหารการศึกษา นายสราวุธยอดรัก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 3 แบ่งส่วนราชการเป็น 9 กลุ่ม 1 หน่วย ดังนี้ 1. กลุ่มอำนวยการ 2. กลุ่มนโยบายและแผน 3. กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศและการศึกษา 4. กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ 5. กลุ่มบริหารงานบุคคล 6. กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา 7. กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา 8. กลุ่มส่งเสริมการศึกษา 9. กลุ่มกฎหมายและคดี 10. หน่วยงานการตรวจสอบภายใน การขับเคลื่อนการดำเนินงานส่งเสริมคุ้มครองความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 3 ได้ดำเนินการตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ ว่าด้วยการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา พุทธศักราช 2548 ข้อ 8 กำหนดให้ส่วนราชการของกระทรวงศึกษาธิการ จัดให้มีศูนย์ประสานงานและส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษา หรือในเขตพื้นที่จังหวัดแล้วแต่กรณี เพื่อทำหน้าที่สนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่และประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพุทธศักราช 2546 ประกอบกับดร.สุเทพ เก่งสันเทียะ ปลัดกระทรวงศึกษาธิการกำชับพสน.ทุกสังกัดทำงานเชิงรุก ปลูกฝัง ป้องกัน ป้องปราม ให้เด็กและเยาวชนเรียนดีมีความสุข ความว่า พสน.ทุกคนต้องใช้บทบาทหน้าที่รวมทั้งหัวใจเข้าไป ปลูกฝัง ป้องกัน ป้องปราม เพื่อดูแลนักเรียนและนักศึกษาให้มีความปลอดภัยทั้งกายและใจ บรรลุเป้าหมายของนโยบายในภาพรวมที่กระทรวงศึกษาธิการมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเรียนดีมีความสุข ขอให้ร่วมกันขับเคลื่อนปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน อย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อให้เด็กและเยาวชนเติบโตเป็นคนดี มีความปลอดภัย มีทักษะชีวิต พร้อมในโลกศตวรรษที่ 21 มีพฤติกรรมที่ดีและเหมาะสม มีความรับผิดชอบต่อสังคม ดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข สิ่งสำคัญที่สุดคือสามารถดำรงตนเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 3 ส่งเสริมสนับสนุนการขับเคลื่อนงานส่งเสริมคุ้มครองความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา สู่การปฏิบัติภายใต้บริบท ความจำเป็นและความเหมาะสม โดยส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมการเฝ้าระวังสถานการณ์ความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ของพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาพสน.เพื่อให้พนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา สร้างการรับรู้ให้นักเรียนและนักศึกษามีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนในสถานศึกษา และออกปฏิบัติหน้าที่เฝ้าระวังสถานการณ์ความประพฤตินักเรียนและนักศึกษานอกสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพ และให้นักเรียนนักศึกษาได้รับการคุ้มครอง ป้องกัน และดูแลช่วยเหลือ ให้มีความปลอดภัยและความประพฤติที่เหมาะสม ทั้งภายในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา สามารถกลับเข้าสู่กระบวนการเรียนอย่างปลอดภัย และศึกษาเล่าเรียนได้อย่างมีความสุข โดยการดำเนินงานดังนี้ พสน.มีการปฏิบัติหน้าที่ตามแนวทางคู่มือการดำเนินงาน พสน.กระทรวงศึกษาธิการ และให้สถานศึกษาในสังกัดส่งเสริมงานความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ภายในสถานศึกษาและภายนอกสถานศึกษา ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมหน้าเสาธงบริเวณหน้าโรงเรียน และการประชุมผู้ปกครอง จัดกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนการเฝ้าระวังสถานการณ์ความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาของพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา สู่การปฏิบัติดังนี้ 1. การกำหนดเขตพื้นที่รับผิดชอบการปฏิบัติงานพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาพสน.ในเขตพื้นที่สุ่มเสี่ยงในอำเภอเบตงและอำเภอธานโต โดยประสานความร่วมมือระหว่างพสน.และภาคีเครือข่าย เพื่อเข้าร่วมกันสำรวจเขตพื้นที่สุ่มเสี่ยง และกำหนดพื้นที่สุ่มเสี่ยงอำเภอเบตงและอำเภอธานโต จัดทำรายละเอียดข้อมูลเขตพื้นที่สุ่มเสี่ยงในเขตพื้นที่อำเภอเบตงและอำเภอธานโต และแบ่งคณะทำงานพสน.ให้สอดคล้องกับเขตพื้นที่รับผิดชอบ 5 ชุด จัดทำคำสั่งมอบหมายเขตพื้นที่การปฏิบัติงานของพสน บันทึกผู้บังคับบัญชาให้ความเห็นชอบและลงนาม และแจ้งพสนทราบและรายงานศูนย์เสมารักษ์ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดยะลา ผลสำเร็จของการดำเนินงาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 3 ได้กำหนดเขตพื้นที่การปฏิบัติงานของพสน ในพื้นที่อำเภอเบตงและอำเภอธารโต แบ่งออกเป็น 5 ชุด เพื่อขับเคลื่อนการปฏิบัติงานพสน ดังนี้ ชุดที่ 1 ได้แก่ สวนสาธารณะเทศบาลเมืองเบตง บริเวณสวนสยามเบตง สระว่ายน้ำ สนามเทนนิส หลังสนามเด็กเล่น สนามซ้อมมวย และสถานที่อื่น ๆ ชุดที่ 2 ได้แก่ จุดชมวิวบริเวณทางไปสถานีขนส่งเบตง น้ำตกกุนุงจอนอง บ่อน้ำร้อน สวนดอกไม้ และสถานที่อื่น ๆ ชุดที่ 3 ได้แก่ บริเวณสวนน้ำสาธารณะเทศบาลเมืองเบตง โรงยิมเทศบาลเมืองเบตง ร้านอาหาร และแหล่งสถานที่บันเทิง ชุดที่ 4 ได้แก่ บริเวณตลาดเทศบาลอำเภอธารโต สวนปาล์มธารโต และสถานที่อื่น ๆ ชุดที่ 5 ได้แก่ บริเวณจุดชมวิวสะพานโต๊ะกูแช ร้านอาหาร น้ำตกธารโต และสถานที่อื่น ๆ พนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาพสน มีเขตพื้นที่รับผิดชอบในการปฏิบัติงาน สามารถปฏิบัติงานครอบคลุมพื้นที่ด้วยความคล่องตัว 2. การออกตรวจในการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงของพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาพสน ในเขตพื้นที่รับผิดชอบอำเภอเบตงและอำเภอธารโต โดยมีการวางแผนออกตรวจตามปฏิทินที่กำหนดตามคำสั่งมอบหมายเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ จัดทำแผนปฏิบัติการเฝ้าระวังเหตุประจำเดือนและช่วงเทศกาลตั้งแต่พฤศจิกายน 2566 ถึงตุลาคม พ.ศ. 2567 ประสานภาคีเครือข่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครอง เพื่อเตรียมความพร้อมปฏิบัติหน้าที่ออกตรวจร่วมหน่วยงานเครือข่าย และจัดระเบียบสังคมในพื้นที่จุดเสี่ยงในเขตที่รับผิดชอบ ณ อำเภอเบตงและอำเภอธารโต จังหวัดยะลา และรายงานผลปฏิบัติงาน ผลสำเร็จของการดำเนินงาน พนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา พสน ร่วมกับหน่วยงานเครือข่าย ลงพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่ออกตรวจเขตพื้นที่สุ่มเสี่ยง ในอำเภอเบตงและอำเภอธารโต ตามเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ จำนวน 7 ครั้ง 15 จุด ตามแผนปฏิบัติการที่กำหนดไว้ ผลการออกปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยง ไม่พบนักเรียนที่อยู่ในสังกัดอยู่นอกสถานศึกษา และไม่มีนักเรียนพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม